อืม พระพุทธเจ้าบอกว่าอริยสัจสี่คืออิหยังคือความจริงอันประเสริฐ และอิหยังคือความจริงที่มันจะเฮ็ดให้เฮาประเสริฐ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าลองพิจารณาเบิ่งเด้อความจริงที่ประเสริฐที่สุดเลยที่พระพุทธเจ้าออกจากกองทุกข์ได้ ก็คือเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวไม่มีตน ลองพิจารณาลองเบิ่งดูอิหยังก็ตามแม้แต่ร่างกายเฮาเพิ่นว่า พระพุทธเจ้าก็เลยชี้โทษว่าเออเนี่ยร่างกายของเฮานี่แหละเฮาไปหลงยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นของเฮาเคยพิจารณาเบิ่งบ่อาการสามสิบสองที่พระพุทธเจ้าเว้าให้ฟังเกสาโลมาทันตานาคาที่เฮาท่องๆกันสุดท้ายปลายทางน่ะสิ่งที่เฮาท่องอยู่ในสากลกายร่างกายเฮาอาการสามสิบสองที่พระพุทธเจ้าเว้าไว้สุดท้ายแล้วมันย่อเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟสุดท้ายแล้วมันก็กลับสู่ธาตุแท้ของมันบ่มีอิหยังเป็นตัวตนของเฮาที่แท้จริงเห็นบ่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวไม่มีตนบ่มีตัวตนอิหยังของเฮาที่แท้จริงพระพุทธเจ้าว่าเห็นว่ามันบ่เที่ยงจังซี่ เห็นจังซี่อยู่เนืองๆนี่คือความจริงแล้วเด้นี่ คือความจริงว่าร่างกายของเฮาจักมื้อนึงก็กลับคืนสู่ดินสู่น้ำสู่ลมสู่ไฟนี่คือความจริงอันนึงนี่คือความจริงอันนึงที่พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วสิ่งภายนอกคือกันเลยกับสากลการร่างสากลร่างกายเฮาต้นไม้จักมื้อนึงก็เหี่ยวก็เฉาก็ตายไปทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้บ่มีอิหยังจีรังยั่งยืนบัดนี้น้อมเข้ามาใจมันเริ่มบ่อยากออกไปภายนอกลองน้อมเข้ามาเบิ่งความโลภความโกรธความหลงความสุขความทุกข์ความพอใจความบ่พอใจทั้งหลายทั้งเบิดทั้งมวลที่มันมาเกิดขึ้นกับใจเฮามันก็เป็นคือกัน มันก็บ่เที่ยงพระพุทธเจ้าว่าเมื่อไม่เที่ยง ก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์ก็บ่มีโตมีตนคือกันโลภโกรธหลงสุขทุกข์พอใจบ่พอใจบ่มีโตมีตนเนี่ยเกิดขึ้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปบ่มีโตตนที่แท้จริงพระพุทธเจ้าให้เห็นว่าอ๋อมันก็บ่เที่ยงร่างกายเฮาก็บ่เที่ยงสภาวะเหล่านี้ก็บ่เที่ยงมีสติตั้งมั่นอยู่ในกะร่างกายเฮาอยู่เนืองๆเห็นความจริงนี่ความจริงอันประเสริฐความจริงของความโลภความโกรธความหลงก็บ่เที่ยงความสุขความทุกข์ความพอใจความบ่พอใจก็บ่เที่ยงเห็นบ่นี่แหละคือความจริงอันประเสริฐเมื่อเธอมีสติตั้งมั่นเรียนรู้ว่ากายบ่เที่ยงความโลภความโกรธความหลงความสุขความทุกข์ความพอใจความบ่พอใจบ่เที่ยง แล้ว จิตก็จะเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายจะคลายกำหนัดจากกายคลายกำหนัดจากใจเธอจะหลุดพ้นออกจากกายจากใจนี่อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐมันสิหลุดพ้นก็สิหลุดพ้นตอนมันเบื่อหน่ายกายเบื่อหน่ายใจพระเจ้าว่าเธอลองมาพิจารณาบวชเข้ามาโกนเกล้าเข้ามาแล้วให้เธอพิจารณา กายของเจ้าของพิจารณาความโลภความโกรธความหลงของเจ้าของว่าผู้ใดเป็นผู้โลภผู้โกรธผู้หลงผู้ใดเป็นผู้สุขผู้ทุกข์ผู้ใดเป็นผู้พอใจผู้บ่พอใจลองพิจารณาเบิ่งดูผู้ที่บ่พอใจมันอยู่ไส ลองไล่ไปเบิ่งดูอยู่แขนอยู่ขาอยู่หูอยู่ตาอยู่จมูกบ่มันบ่มีเด้อืม ผู้บ่พอใจมันอยู่ไสลองไล่หามันเบิ่งสุดท้ายแล้วผู้พอใจผู้บ่พอใจก็เป็นเพียงสภาวะธรรมอันหนึ่งอันว่างเปล่าคือกันบ่มีผู้ใดอืมสุดท้ายแล้วก็มีแค่ดินแค่น้ำแค่ลมแค่ไฟผู้ที่ไปโลภไปโกรธไปหลงไปสุขไปทุกข์ก็มีแต่อุปทานอุปทานซื่อๆอุปทานว่าเป็นเฮาสุขอุปทานว่าเป็นเฮาทุกข์อุปทานซื่อๆมีแค่ความอุปทานหลงคิดว่าเป็นเจ้าของหลงว่าเฮาสุขหลงว่าเฮาทุกข์หลงว่ามีตัวตนของเฮาที่แท้จริงอยู่ในดินน้ำไฟลมนี่สุดท้ายแล้วบ่มี มีแต่อุปทานหลงความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเฮา เฮาจริงๆแล้วบ่มีมีแต่อุปทานหลงอุปทานว่าหูเฮาแขนเฮาตาเฮา ความสุขของเฮาความพอใจของเฮาความทุกข์ของเฮาสุดท้ายแล้วเป็นแค่อุปทาน อืมบ่ได้มีตัวตนที่แท้จริงพระเจ้าก็เลยมาฝึกมาฝึกมาอยู่ในวัดมาอยู่ในว่ามาเรียนรู้ความจริงเหล่านี้แหละว่าบ่แม่นกายเฮาว่าบ่แม่นใจเฮาแล้วจิตจะเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายคลายกำหนัดคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้นหลุดพ้นแล้วย่อมรู้ว่าหลุดพ้นหลุดพ้นออกจากกายหลุดพ้นออกจากใจหลุดพ้นออกจากการเวียนว่ายตายเกิดหลุดพ้นออกจากวัฏฏะสงสารภพ สิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วนี่เพิ่นว่าพระพุทธเจ้าว่าเฮามาปฏิบัติเพื่อสิ่งนี้ล่ะเฮามาบ่ได้บวชบ่ได้บวชมาเพื่อสิ่งอื่นบ่ได้บวชมาเพื่อล้างบ่ได้บวชมาเพื่อชำระล้างบาปกรรมเก่าบ่ได้บ่ได้บวชมาเอาบุญเด้ ได้บุญบ่ได้บุญขึ้นอยู่กับเฮาสิปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าบ่เพราะว่ากิเลสในหัวใจมันบ่ได้ย้านผ้าเหลืองเด้ กิเลสบ่ได้ย้านคนโกนหัวห่มผ้าเหลืองเด้ กิเลสย้านคนปฏิบัติอืมกิเลสบ่ได้ย้านคนที่โกนหัวห่มผ้าเหลืองแล้วถึงจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนยูนิฟอร์มลงเข้าไปแล้วกิเลสบ่ได้เปลี่ยนนำอืมกิเลสก็กิเลสโตเก่าโลภก็โลภโตเก่าโกรธก็โกรธโตเก่าหลงก็หลงโตเก่าแต่ว่าเมื่อโกนเกล้าเข้าบวชมาแล้วมันมีดีมีดีจังไดวะติมีดีที่จะต้องบ่ได้ไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนบ่ต้องไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนามีดีตรงมีเวลามานั่งสมาธิมีเวลามาเดินจงกรม มีเวลามาท่องมาสวดอืม นั่นล่ะมีเวลาอยู่กับเจ้าของมีเวลาเรียนรู้เจ้าของนี่แหละคือข้อดีของการได้บวชอืมนอกเหนือจากอื่นบ่แม่นอืมข้อดีของการได้บวชคือการได้อยู่กับเจ้าของโอ้มันเป็นจังซี่มันโลภตัวนี่โอ้มันเป็นจังซี่มันโกรธตัวนี่เฮ็ดจังไดเจ้าของความโลภความโกรธความหลงความสุขความทุกข์ความพอใจในพอใจในหัวใจเจ้าของสิน้อยลงหน้าที่เฮาก็มีแค่นั้นอันใดที่มันยึดมั่นถือมั่นอยู่เฮ็ดจังไดมันสิคลายความยึดมั่นถือมั่นลงไปได้นี่หน้าที่เฮามีส่ำนี้ได้บวชมานี่คือข้อดีของการบวชที่เหลือบ่แม่น อืมสิไปแนวอื่นบ่แม่น แท้แนวดีของการบวชมาของการบวชมีหน้าที่เฮามีส่ำนี้ หน้าที่เฮามีแค่เฮ็ดให้ความโลภความโกรธความหลงความสุขความทุกข์ความพอใจความบ่พอใจเฮ็ดให้เฮาเจ้าของคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ลงไปให้มันได้ยึดยึดมั่นถือมั่นความคิดเก่าๆยึดมั่นถือมั่นความรู้เก่าๆยึดคลายความยึดมั่นถือมั่นจากสิ่งเก่าๆว่าเป็นโตเฮาของเฮายึดโตกูของกูลดลงไปลดลงไปอืมจนบ่มีโตกูของกูอยู่ในดินน้ำไฟลมอันนี้ล่ะนั่นล่ะมื้อนั้นล่ะมันสิเป็นอิสระหน้าที่เฮามีส่ำนี้ล่ะบวชมา อย่าหลงอืม อย่าหลงมื้อนี้เฮาเป็นผ้าขาวต่อให้มื้ออื่นโกนเอาผ้าเหลืองมาห่มแล้วกิเลสเฮาก็บ่ได้เปลี่ยนไปอืมเขาเอาเขาเจ้าอาจสิ กราบสิไหว้เฮาเฮาก็อย่าไปหลงการกราบการไหว้อืมเขามากราบมาไหว้เฮาบ่แม่นแนวดีแนวประเสริฐปานใดเด้อืม เขากราบเฮาเขาเฮาเขาได้บุญเพราะว่าหยังเป็นหยังเขาคือได้บุญเขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนบุคคลใดมีความอ่อนน้อมบุคคลนั้นย่อมมีธรรมอืม อืมนั่นล่ะเพิ่นว่าธรรมคือความอ่อนน้อมถ่อมตนเห็นบ่เฮาเด้บัดนี้เฮาผู้ถือกราบเด้อย่าไปหลงเจ้าของเด้ว่าบวชโกนหัวเข้ามาแล้วคนกราบคนไหว้มันเป็นแนวดีแนวเลิศแนวประเสริฐบ่แม่นสิเลิศสิประเสริฐคืออริยสัจสี่คือความจริงบุคคลใดที่เดินตามอริยมรรคมีองค์แปดของพระพุทธเจ้าอยู่บุคคลนั้นต่างหากที่เป็นผู้ประเสริฐบุคคลจะประเสริฐบ่ประเสริฐวัดกันจังซี่พระพุทธเจ้าว่า วัดกันตรงไหนวัดกันตรงที่ บุคคลใดที่มีความเพียรละความโลภความโกรธความหลงในหัวใจเจ้าของอยู่ถึงแม้เขาจะละความโลภความโกรธความหลงในหัวใจเขาในตอนนั้นยังเขาบ่ได้ในบัดนี้บ่ทันได้แต่ว่าเขายังมีความเพียรเขายังมีความมุมานะในการเจริญสติในการภาวนาในการเดินจงกรมนั่งสมาธิในการเฮ็ดความเพียรในสิ่งต่างๆเพื่อเอาความโลภความโกรธได้ออกจากหัวใจเขาอยู่นั่นถือว่าเขาเป็นคนประเสริฐอยู่เด้บ่แม่นว่าเขาบ่ได้ประเสริฐถึงแม้เขายังบ่ทันได้มรรคเขายังบ่ทันได้ผลแต่ว่าเขายังมีความเพียรอยู่นี่ถือว่าประเสริฐโกนหัวห่มผ้าเหลืองเปลี่ยนชุดแล้วบ่ได้ประเสริฐขึ้นมาเพราะว่ายังความคิดก็ยังความคิดเก่าอืมความรู้สึกว่าเป็นโตกูของกูก็ยังโตเก่าของคนเก่าอยู่บ่ได้เปลี่ยนแปลงไปไสเลยอืมหน้าที่เฮาเฮ็ดจังไดก็ได้ให้ใจเจ้าของมันเปลี่ยนอืมใจเจ้าของเปลี่ยนเท่านั้นล่ะอืมใจมันเปลี่ยน ใจมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนเบิดซุอย่างหั่นล่ะอืมเมื่อใจมันเปลี่ยนใจเปลี่ยนเป็นความนอบความน้อมความอ่อนความโยนมันก็เปลี่ยนไปเบิดซุสิ่งซุอย่างสิมองโลกกับนี่แหละเพิ่นว่าบุคคลใดใจเปลี่ยนมองโลกก็เป็นธรรมคนเป็นธรรมมองโลกก็มีเต็มไปด้วยความเมตตาเป็นด้วยความ กรุณาเต็มไปด้วยความสงสารต่อโลกอืมนั่นล่ะอืมใจมันสิเปลี่ยนใจบ่แม่นโตกูของกูอีกต่อไปใจเฮาเป็นธรรมชาติใจเฮาเป็นธรรมเต็มไปด้วยเมตตาเห็นผู้ใดก็อยากมีเกื้อกูลเห็นผู้ใดก็อยากอนุเคราะห์เห็นผู้ใดก็เต็มเปี่ยมด้วยความเอื้ออาทรนั่นล่ะ จำไว้เด้ออย่าอย่าหลงเจ้าของอย่าหลงเจ้าของว่าโกนหัวแล้วสิดีสิเด่นขึ้นบ่แม่นอืมเฮาบ่ได้เด่นขึ้นญ้อนว่าโกนหัวห่มผ้าเหลืองเด้มันเด่นญ้อนว่าเฮาขัดเกลาโตตนเจ้าของอืมขัดเกลากิเลสออกจากหัวใจเจ้าของได้นี่เฮาจังสิประเสริฐคนที่ประเสริฐที่คนกราบคนไหว้ บ่แม่นแค่โกนหัวห่มผ้าเหลืองเด้อืมโกนหัวห่มผ้าเหลืองแล้วได้บุญบ่มีดอกอืมบุญบ่บุญมันขึ้นอยู่กับว่าเฮาบวชมาเฮ็ดหยังอืมคันบวชมากินข้าวโยมนั่นได้บาปคันบวชมาแล้วกินข้าวโยมมีกะละมีพละมีกำลังแล้วเอาไปเจริญสติเอาไปเจริญสมาธิเอาไปเจริญอ่าภาวนานั่นจังสิเป็นบุญจังสิเป็นกุศลขึ้นมาเด้อยู่ซื่อบ่เป็นดอกบุญน่ะมันต้องเป็นของที่ต้องลงทุนอืมมักไม้ต้องลงดินเด้อืมบุญก็ต้องเฮ็ดต้องทำต้องกระทำอืมนั่นล่ะหน้าที่เฮาบ่ได้มีหยังได้บวชเข้ามาล่ะเฮ็ดจั่งใดกิเลสจั่งสิเบิดจากหัวใจเจ้าของอืมบ่ได้เกี่ยวกับผู้อื่นได้เกี่ยวกับเจ้าของกิเลสก็กิเลสเจ้าของบ่แม่นกิเลสผู้อื่นได้มาอยู่ในหัวใจเฮากิเลสเฮาล้วนๆอืมผู้นั้นดีผู้นั้นชั่วผู้นั้นเลวผู้นั้นถูกผู้นั้นผิด ผู้นั้นดีผู้นั้นชั่วล้วนแล้วแต่เป็นกิเลสในหัวใจเฮาเขาก็เป็นธรรมของเขาเขาเฮ็ดชั่วเขาก็ได้ชั่วเขาเฮ็ดดีเขาก็ได้ดีธรรมของไผธรรมของมัน อยู่ในหัวใจเฮาเป็นจั่งใดเบิ่งเอาตรงนี้ต่างหากอืมเขาชั่วก็เรื่องของเขาเขาดีก็เรื่องของเขาเพราะว่าธรรมของเขากรรมของเขาวิบากของเขากุศลของเขาอืมของไผของมันเฮ็ดเอาไผเฮ็ดเอามันหน้าที่เจ้าของมีเฮ็ด เท่านั้นแหล้วพระพุทธเจ้าบอกอืมอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนมรรคเฮาก็บ่ได้ปิดกั้นผู้ใดอริยสัจสี่เฮาก็บ่ได้ปิดกั้นผู้ใดคุณงามความดีอันใดเฮาก็บ่ได้ปิดกั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าแล้วแต่พวกเธอสิเลือกเอาอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเธอสิเลือกเอาอีหยังเธออยากเลือกเอากรรมชั่วเธอก็เลือกเอาเธออยากเลือกเอากรรมดีก็เลือกเอาอืมเลือกเอาเพราะว่าโตเจ้าของเป็นที่พึ่งของเจ้าของเมื่อรู้จักอริยสัจสี่แล้วรู้รู้จักทางพ้นทุกข์แล้วเธอสิเลือกเอานรกก็แล้วแต่เธอบ่มีผู้ใดบังคับเฮาบ่ได้เป็นผู้บังคับเฮาบ่ได้เป็นผู้ชักจูงเฮาบ่ได้เป็นผู้ชักชวนผู้ใดเฮาเป็นผู้มาประกาศอริยสัจสี่เฮาบ่ได้แตกต่างอิหยังจาก พระอาทิตย์มีหน้าที่ขึ้นมันก็ขึ้นอืมมีหน้าที่ตกก็ตกพระพุทธเจ้าคือกันเมื่อปเมื่อปฏิบัติแล้วรู้แล้วเห็นแล้วเข้าใจในอริยสัจสี่แล้วเฮาก็มีหน้าที่ประกาศเฮาบ่ได้มีบังคับบังหน้าที่บังคับผู้ใดเข้ามาเข้าผลเด้ อืมมีแต่พวกเธอสิเลือกเอาสิปฏิบัติตามทางที่เฮาบอกบ่อืมทางที่เฮาบอกมรรค อริยมรรคมีองค์แปดคือคุณงามความดีมรรคคือหยังคือมรรคดีเนี่ยล่ะอืมเฮ็ดดีจนถึงที่สุดแล้วสุดท้ายก็เห็นว่าอ๋อที่สุดของความดีก็เป็นแบบนี้อืมนั่นล่ะมรรคดีอืม อืมมรรคคือคุณงามความดีที่เฮาต้องเฮ็ดต้องทำให้มันเต็มที่เต็มกำลังเมื่อเห็นแล้วว่าอ๋อเฮ็ดดีก็ส่ำนี้เฮ็ดชั่วส่ำนี้อืมเฮาสิได้รู้จักทางสายกลางที่แท้จริงมรรคยังทันได้แม่นทางสายกลางที่แท้จริง อืมทางสายกลางที่แท้จริงคือเฮารู้จักดีเฮารู้จักชั่วเฮารู้จักละชั่วกลัวบาปอืมเฮารู้จักความเฮ็ดคุณงามความดี อืมเฮารู้จักสุขรู้จักทุกข์รู้จักดีรู้จักชั่วมื้อนั้นนะเฮารู้สุดหัวใจเจ้าของแล้วเฮาจั่งสิรู้จักทางสายกลางที่แท้จริง นั่นล่ะ เฮ็ดเด้อบ่แม่นบ่เฮ็ดเด้บวชมาแล้วอย่ากินข้าวเขาฟรีๆอืม กินข้าวเขาแล้วหลงว่าเจ้าของดีเจ้าของประเสริฐอืมบ่แม่นเด้ มันบ่มีผู้ใดดีมันบ่มีผู้ใด โกนหัวแล้วดีบวชแล้วดีเด้อืมกิเลสก็ท่วมหัวอยู่อืม พากันคัดเอาเวียนว่ายตายเกิดมาจักภพจักชาติแล้วเพิ่นว่าอืม ภพนี้ชาตินี้ได้พ้อพระพุทธพระพุทธศาสนาลองมาเฮ็ดคือจั่งพระพุทธเจ้าเว้าเบิ่งดูอืมลองมาเฮ็ดคือจั่ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือเฮ็ดคือจั่งครูบาอาจารย์เพิ่นเบิ่งดูว่าทางพ้นทุกข์มันยังมีอยู่ลองเฮ็ดเบิ่งมันสิพ้นได้อีหลีบ่ลองละความโลภความโกรธความหลงในหัวใจเจ้าของลงเบิ่งดูอืม หั่นล่ะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อมีโอกาสชาติหนึ่งเกิดมาเป็นลูกผู้ชายได้โกนเกล้าเข้าบวชลองเบิ่งดูว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าบุคคลใดมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่บุคคลใดยังมีมื้ออื่นยังมีมื้อฮื้อยังมีสวรรค์ยังมีนรกพระพุทธเจ้าว่ามรรคผลนิพพานก็ย่อมมีอยู่อืม ตราบใดที่ยังมีคนเกิดตราบใดที่ยังมีคนตายทางที่บ่เกิดบ่ตายก็ย่อมมีฉะนั้นแล้วเฮามาลองเบิ่งดูเกิดมาบ่รู้กี่ภพเกิดมาบ่รู้กี่ชาติแล้วมาลองเฮ็ดเจ้าของเบิ่งดู มาลองเฮ็ดให้เจ้าของ เฮ็ดให้เจ้าของสุดหัวใจเจ้าของมึงดูว่าพิสูจน์เจ้าของมึงดูว่าทางเวียนว่ายตายเกิดของพระพุทธเจ้าว่ามันมีอีหลีบ่เฮ็ดให้ประจักษ์แก่หัวใจเจ้าของหั่นล่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ลองฝึกเฮ็ด ลองฝึกเฮ็ดฝึกทำเบิ่ง โกนหัวเข้ามาห่มผ้าเหลืองเข้ามามันบ่ได้เบิดนำเด้กิเลสบ่ได้ย้านผ้าเหลืองเด้ อืมเผลอๆผ้าเหลืองเป็นทางมาของกิเลสตัวใหญ่พร้อมอืมทางมาแห่งลาภยศสรรเสริญอืมทางมาของแห่งคนกราบคนไหว้แห่งเป็นประตูที่มาเปิดกิเลสในหัวใจเฮาหลงเจ้าของจ้อยผู้ลางคนบวชมาโกนหัวบวชแล้วหลงเจ้าของจ้อย อืม อืมผ้าเหลืองมันบ่ได้ช่วยให้กิเลสเบิดไปเด้อืมกิเลสบ่ได้เบิดไปญ้อนโกนหัวห่มผ้าเหลืองกิเลสกิเลสมันสิเบิดไปญ้อนการขัดเกลาเจ้าของ อืมเอาสติเอาปัญญาไปยับยั้งชั่งใจเจ้าของไปรู้ว่าอันใดควรอันใดบ่ควรอืม นั่นล่ะ อันใดควรก็เฮ็ดให้มันเจริญอันใดบ่ควรอืม อ่าลองเบิ่งเด้อให้มันรู้เท่าทันกิเลสในหัวใจเจ้าของอย่าให้มันเหยียบย่ำเฮา เฮ็ดอันใดเฮ็ดได้เฮ็ดอืมอันใดทำได้ทำ อย่าไปย้าน อย่าไปย้านเกิดมาเป็นคนแล้วอืม อย่าไปย้านอย่าไปห่วงเฮาได้มาขนาดนี้แล้วกว่าจะได้เกิดมาพ้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เฮ็ดให้มันสุดหัวใจเจ้าของโลดอืมมรรคผลมันอยู่ในหัวใจเฮาล่ะเมื่อใดที่เฮายับยั้งชั่งใจเจ้าของได้เมื่อใดฮู้แยกแยะดีชั่วในหัวใจเจ้าของได้มื้อนั้นมรรคผลก็สิปรากฏขึ้นมา อืม ให้มันเฮ็ดมันเต็มที่เด้อ บวชมา บ่มีผู้ใด ได้มีโอกาสบวชง่ายๆเดะส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้บวชเดะ บวชมาแล้วเฮ็ดมันเต็มที่เฮ็ดมันเต็มกำลังบ่แม่นว่าไผอยากบวชก็บวชได้เดะบ่แม่นผู้ใดอยากอันนั้นก็ได้เดะบางคนบวชแล้วตกนรกก็มีครูบาบ่อยากเอาคนมา บ่อยากเอาคนมาเป็นเปรตบ่อยากเอาคนมาเป็นสัตว์นรก อืม ครูบาอยากเอาคนมาเป็นพระ แนวใดล่ะมันสิเป็นพระนี่ล่ะทางที่ครูบาบอกล่ะพิจารณาเบิ่งความจริงของกายพิจารณาเบิ่งความจริงของใจ ให้เห็นความจริงของใจเจ้าของนั่นล่ะเพิ่นว่าเอิ้นว่าพระ ให้เห็นความโลภความโกรธความหลงของเจ้าของในหัวใจนั่นล่ะเอิ้นว่าพระรู้เท่าทันความโลภความโกรธความหลงในหัวใจเจ้าของนั่นล่ะพระอืม บ่อยากเอาคนไปลงนรกเด้อืมเอามาบวชโกนหัวห่มผ้าเหลืองมาหวังว่าสิได้บุญได้กุศลน่ะเฮ็ดแนวบ่ถูกบ่ควรบ่แม่นเอาไปเอามาเอาคนดีๆมาเอามาเอาลงนรกจ้อยบ่แม่น อืมนั่งสมาธิเดินจงกรมพิจารณาอันใดที่เจ้าของเคยโลภเคยโกรธเคยหลงอันใดเจ้าของที่เคย สุขเคยทุกข์เคยพอใจเคยบ่พอใจมาพิจารณามึงดูเอ๊ะเป็นหยังมันคือทุกข์เอ๊ะเป็นหยังมันคือเศร้าหมองเอ๊ะเป็นหยังมันคือ ดีใจเอ๊ะเป็นหยังมันคือเสียใจลองถามเจ้าของเฮ็ดจั่งใดน้อเฮาสิอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้นั่นล่ะ ฝึกเฮ็ดเด้อนะ บวชแล้วค่อยว่ากันใหม่เนาะ อืมตั้งใจเฮ็ดอืมมีเวลาก็สงสัยหยังก็มาถามอืมครูบาบ่มีเวลามานั่งบอกนั่งสอนจำจี้จำไสพุทธเจ้าบอกว่ากิเลสไผกิเลสมันอืม ติดขัดจังหม้องใดจังมาถามอืม หม้องใดข้องหม้องใดคาอันใดสงสัยก็ถามเพราะว่า กิเลสผู้ใดกิเลสมันครูบาบ่มีรูปแบบตายตัวครูบาบ่ได้พาเดินจงกรมครูบาบ่ได้มาพานั่งสมาธิอันนั้นมันปฏิบัติในรูปแบบดอกนั่งสมาธิผู้ใดก็นั่งเป็นนั่งหลับตารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกขึ้นอยู่กับเพียรผู้ใดสิเฮ็ดได้น้อยเฮ็ดได้หลายย่างจงกรมกันย่างไปพิจารณาไปพิจารณาแนวใดเจ้าของติดเจ้าของขัดเจ้าของข้องเจ้าของคาอันใดเจ้าของเคยหลงไหลเพลิดเพลิน พิจารณามันครับอันใดเจ้าของเคยผิดเคยพลาดฝึกย่างจงกรมพิจารณาใคร่ครวญโอ้อันนี้เฮาเคยผิดเคยพลาดเฮ็ดจังได๋เนาะสิบ่ผิดบ่พลาดอีกโอ้อันนี้เฮาเคยเผลอไผลอันนี้เฮาเคยหลงไหลเฮ็ดจังได๋เฮาสิบ่เผลอไผลเฮาสิบ่หลงไหลอีกนี่ พิจารณาใคร่ครวญอยู่จังซี่ย่างจงกรมก็เลยนะเฮ็ดเอาไผเฮ็ดเอามันอันใดผิดอันใดขัดอันใดคาอันใดแก้บ่ได้บ่มามาถามมาปรึกษามาถามเพราะว่าความเพียรก็เฮ็ดกันซุมื้อบ่ต้องมาถามกัน บ่ต้องมีอิหยังมาบอกมาสอนมาบอกกันซุมื้อดอก ธรรมะของผู้เจ้าผู้เจ้าเจ็ดมื้อผู้เจ้าจังเทศน์เทื่อนึง วัน องค์ต่อไปแฮ่งคักพระศรีอริยเมตไตรเพิ่นแฮ่งเทศน์วันเพ็ญละเทื่อ ให้เวลาเจ้าของกับเจ้าของอยู่กับเจ้าของกิเลสกับกิเลสเจ้าของ ตราบใดที่มันยังโลภยังโกรธยังหลงอยู่มันเบิ่งบ่ยากดอก ค่อยๆปัดไป ค่อยๆปัดค่อยๆเมียนแล้วมันก็ค่อยๆเกลี้ยงค่อยๆเก่าออกไปแล้วแม้กิเลส กิเลสมันก็คือขี้ฝุ่นนี่ล่ะ เพียรปัดเพียรกวาดเพียรถู เพียรเจริญสติเจริญสมาธิอยู่บ่เซาเดี๋ยวมันก็ดี เฮ็ดนั่นตั่วมาฮอดปานนี้บวชมาพะแฮงแล้วลงทุนถิ่มเรือนถิ่มซานถิ่มลูกถิ่มเมียถิ่มไร่ถิ่มนาถิ่มรั้วถิ่มสวนถิ่มงัวถิ่มควายมาแล้ว ใดๆมันก็ได้ถิ่มเนาะถิ่มมันเบิดโลดอืมถิ่มกายถิ่มใจเจ้าของมึงดูอืมมึงอยากสุขก็ทุกข์มึงอยากทุกข์ก็ทุกข์กูบ่สุขบ่ทุกข์นำมึงกูบ่โลภบ่โกรธบ่หลงนำมึงลองถิ่มมันเบิ่งดูกายกับใจนี่มันเป็นจั่งใด มันทุกข์ซุมื้อนี่มันก็ญ้อนว่าแบกกายแบกใจอยู่นี่ล่ะอืม มันหิวก็ได้พามันกิน ผู้ใดด่าก็พามันเครียดมันขื่นมันขม มันอยากได้หยังก็หาให้มัน ต่อไปลองมึงดูมึงอยากได้หยังกูบ่ตามใจมึงปล่อยมึงไปมึงอยากสุขก็สุขมึงอยากทุกข์ก็ทุกข์ลองสิเป็นผู้รู้ผู้ดูนี่เพิ่นว่าผู้รู้ผู้ดูเมื่อใดที่เรารู้เราดูเราเข้าใจ อริยสัจสี่ก็คือความจริงย่อมปรากฏเมื่อไหร่เราเข้าใจความจริงของกายเข้าใจความจริงของใจเข้าใจความโลภความโกรธความหลงโดยการมีสติตั้งมั่นเรียนรู้ดูเป็นผู้รู้ผู้ดูต่อไปเราจะเปลี่ยนเป็นผู้เบิกบาน ผู้ตื่นผู้เบิกบานเพราะว่ารู้แล้วว่ากายมีลักษณะเป็นแบบนี้รู้แล้วว่าใจมีลักษณะเป็นแบบนี้เฮารู้ตื่นแล้วเฮาก็จะได้เบิกบานเพราะว่าเรารู้จนเราเข้าใจเราจะตื่นแล้วเราเบิกบานแต่ยังคือตื่นติตื่นออกจากความหลง หลงว่ากายเฮาหลงว่าใจเฮาเฮาก็ตื่น เมื่อตื่นออกมาแล้วเฮาก็เบิกเฮาก็บานเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นหยังจะบ่เบิกบานเพราะว่าเราเป็นอิสระจากมันแล้วเฮาบ่ไปหลงนำมันอีกแล้วล่ะกายกับใจนี่เพราะว่ามันเป็นของบ่เที่ยงเป็นของบ่มีโตบ่มีตนอืมน่ะเห็นบ่มันก็สิเบิกบานมันก็สิรู้ตื่นเบิกบานเป็นหยังสิบ่เบิกบานอืมเพราะว่าเฮาบ่หลงกายเฮาบ่หลงใจอีกต่อไปมันก็เลยเป็นอิสระ อืม มันก็เลยมีปิตินั่นเด้อืมเอาเว้าส่ำนี้ล่ะเว้าไปนะเนาะเพิ่นน่ะแล้วสิมีแนวเว้าสู่กันฟังอีก เออ นั่นล่ะตั้งใจเฮ็ดเอาโลดบ่เสียหายดอกพระพุทธเจ้าบอกว่าการเจริญสติแม้แต่เพียงก้าวหนึ่งก็เป็นมีประโยชน์เพิ่นว่า เดินย่างจงกรมขาซ้าย ซ้ายขวาแต่ละก้าวแต่ละก้าวแต่ละก้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ ก้าวนั่นเป็นการสะสมเด้สะสมแต้มเด้ สะสมเทละแต้มเทละแต้มเทละแต้มเมื่อใดสติพร้อมสมาธิพร้อมศีลสมาธิปัญญาพร้อมเมื่อนั้นล่ะเมื่อมันร่วมกันเต็มที่แล้วมันสิก็เป็นมรรคเป็นผลเองสะสมไว้เทละน้อยเทละน้อยเทละน้อย บ่แม่นว่าบ่มีประโยชน์เด้เนี่ยเห็นบ่ย่างไปย่างมา ตากระทบรูปหูได้ยินเสียงมีสติตั้งมั่นอยู่ในกายเกิดเป็นอารมณ์ความพอใจความบ่พอใจเฮารู้แล้วว่าอ๋อตอนนี้มันพอใจอ๋อตอนนี้มันบ่พอใจแล้วเฮาบ่ใส่สอยมันนั่นก็เป็นบุญเป็นกุศลนั่นก็เป็นแต้มของเฮาเด้ เออนั่นละสะสมเอาแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้ออย่าปล่อยกายปล่อยใจไปกับความโลภความโกรธความหลงมีสติหยิบก็มีสติเว้าก็มีสติย่างก็มีสติอิงก็มีสตินอนก็มีสติ เฮ็ดหยังในแต่ละมื้อหลังตั้งแต่มื้อตาขึ้นไปจนฮอดนอนหลับให้มันมีสตินั่นเป็นการสะสมแต้มเด้ เออสติหลายเข้าหลายเข้าก็รู้มีสติก็รู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆเมื่อมันรู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆก็ดีแหละบัดนี้ อืมก็รู้เท่าทันก็เริ่มเห็นความจริงความจริงอันประเสริฐก็สิปรากฏแก่หัวใจเฮานี่ล่ะบัดทีนี้นี่ล่ะอริยสัจสี่อันทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอันนั้นเอาไว้ถ้าเรียนอืมอันความจริงคือนี่ล่ะความจริงอันประเสริฐนี่ล่ะเบิ่งความจริงของสิ่งเหล่านี้ล่ะ เอาไปเรียนเอาไปออกข้อสอบอันนั้นนะ มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะอืม ความจริงก็คือมาเบิ่งของจริงของกายของใจล่ะ อืมเมื่อเฮาเข้าใจเฮาก็ เข้าใจอริยสัจสี่นะมันสิเป็นอริยสัจก็คือความจริงความจริงของกายความจริงของใจความจริงของโลกของโกรธของหลงสุขทุกข์ทุกข์พอใจของบ่พอใจนี่แหละเบิ่งความจริงเขานี่แหละเมื่อเห็นของเมื่อเห็นความจริงของกายของใจของสุขของสุขนั่นล่ะเพิ่นว่าความจริงอันประเสริฐมันบ่ประเสริฐจังใดเนาะเมื่อเห็นความจริงของกายของใจมันได้มรรคได้ผลเนาะปล่อยวางความจริงปล่อยวางความรู้ความเห็นความเข้าใจได้มันเป็นมรรคเป็นผลมันสิบ่ประเสริฐหม้องใดเป็นหยังมรรคผลมันจังประเสริฐบุคคลใดก้าวเข้าสู่ความเป็นโสดาเป็นเวียนไหวเวียนเวียนตายเวียนเกิดแต่มนุษย์กับสวรรค์แน่เห็นบ่ซั่น จนกว่าเขาสิเข้ามรรคผลนิพพานโสดาสกทาคาพระอนาคาน่ะเห็นบ่เขาก็เวียนตายเวียนเกิดน้อยลงน้อยลงสามชาติ จากเจ็ดชาติก็เหลือสามชาติจากสามชาติก็เหลือหนึ่งชาติสุดท้ายปลายทางแล้วอืมประจักษ์แก่หัวใจเจ้าของแล้วการเวียนว่ายตายเกิดในหัวใจเจ้าของฮู้แล้วว่าเจ้าของบ่ได้เวียนว่ายตายเกิดแล้วปัจจุบันชาติก็ได้อืมพระพุทธเจ้าว่าพระนิพพานเห็นบ่พระพุทธเจ้าเพิ่นฮู้ก่อนเด้ว่าเจ้าของสิบ่ได้มา เวียนตายเวียนเกิดอีกแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเห็นบ่อืมพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาเพิ่นคงว่าเจ้าของบ่ได้มาเวียนว่ายตายเกิด นะเห็นบ่ เนี่ยก็สิประเสริฐขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันสิบ่ประเสริฐจังไดเนี่ยความจริงอันประเสริฐบ่ได้ไปเฮ็ดกับแนวอื่นเลยเฮ็ดกับความจริงของเจ้าของแจ้งในกายเจ้าของแจ้งในใจเจ้าของความจริงของสิ่งเหล่านี้แล้วมันสิประเสริฐ ความจริงแนวอื่นบ่ประเสริฐ หนึ่งบวกหนึ่งก็บ่ได้ประเสริฐสองบวกสองก็บ่ได้ประเสริฐอืม บ่มีแนวใดความจริงในโลกใบนี้บ่มีแนวใดประเสริฐพวกเรียนด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นี่บ่มีประเสริฐเพราะว่าหยังว่าติธรรมะอยู่เหนือเหตุเหนือผลสิ่งเราซุ่มอยู่ทางโลกมันยังมีเหตุมีผลอยู่เด้มันต้องใส่เหตุใส่ผลอยู่แต่ว่าของเฮาเนี่ยอยู่เหนือเหตุเหนือผลเพราะว่าหยังเป็นความจริงของเจ้าของมันเป็นความจริงของผู้อื่นอืมสิเอาเหตุผลเจ้าของไปเทียบกับผู้อื่นก็บ่ได้นี่เพิ่นเรียกว่าเหนือเหตุเหนือผลเนี่ยเป็นความจริงของเจ้าของบ่แม่นความจริงของผู้อื่น เป็นความจริงในหัวใจเจ้าของอืมบ่เป็นความจริงในหัวใจผู้อื่นมันก็เลยเหนือเหตุเหนือผลบ่มีเหตุผลของผู้ใดในโลกใบนี้มาหักล้างเหตุผลในหัวใจเฮาได้เนี่ยเห็นบ่แล้วเฮาก็บ่สามารถเอาเหตุผลในหัวใจเจ้าของไปหักล้างเหตุผลในผู้อื่นบ่ได้มันก็เลยเหนือเหตุเหนือผล คนซุมื้อนี้มันยากนำเหตุนำผลมันเอาเหตุเอาผลแล้วมาเถียงกันอืมถ้าเฮาอยู่แต่เหตุแต่ผลในหัวใจเจ้าของเฮ้ยสบายอืม เหนือเหตุเหนือผลเพิ่นว่า เพราะว่าเหตุผลไผเหตุผลมันเนาะ ทางโลกมันทุกข์ซุมื้อนี้ว่ามันมีเหตุมันมีผล เอาเหตุผลเขาว่ากันเขาว่า แต่ว่าข่อยผิดเขาว่าข่อยถูก เถียงกันล่ะบัดนี้ผู้นั้นก็มีเหตุผู้นี้ก็มีผล เหตุกับผลบ่ลงตัวกันก็เถียงกันบ่เซาล่ะบัดนี้ แล้วก็มีเสื้อเหลืองเสื้อขาวเสื้อแดงเสื้อดำอยู่นั่นแหละบ่จบบ่สิ้นนั่นเห็นบ่ มันมันมีเหตุมีผล นั่นล่ะเฮามาปฏิบัติธรรมเพื่ออยู่เหนือเหตุเหนือผลในหัวใจเจ้าของนี่